ค่ะแล้วก็มาเก็บขนมแล้วก็มากวด
สวัสดีค่ะก่อน
อีกค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี สวัสดีค่ะวันนี้พี่เอลซ่ามากวด
ไอ้คนนั้นน่าชื่ออะไรวะ
สนามให้มันเป็นสนามมาค่ะ
ไปดูกันเลยว่าสวนคุณยายมีอะไรบ้างคะ
น้องเอลซ่าเลิกสี
ไปดูซิ
มาค่ะ
ไหนเอลซ่าพาไปดูซิ
มาไปเลยเล็ก
มีถั่วพูด้วยเห็นไหมน่ะน่ะ
นี่ค่ะ
คุณยายปลูกอะไรเนี่ย ปลูก ปลูกอะไรดูซิ
ขนุนลูกนี่มันคือมาวางโคโลอยู่นี่โอ้ขนุนมันเน่า
นี่ค่ะมีขนมนี้นะคะมีขนมเต็มเลยนะคะแต่แต่ก็
มีขนุนด้วยขนุนทองประเสริฐ
งงก็ก็จะมีงอด้วยนะคะแต่พี่ซันพาไปดูค่ะงอ
อาพาไปดูหน่อยสิคะว่าง้ออยู่ตรงไหนคะ
ตรงนู้นไกลๆแต่ว่างอจะอยู่ที่ฟ้าก็อยากกินงอเหมือนกันแล้วเนี่ย
วันนี้พาพี่โอซ่ามาเที่ยวสวนคุณยายค่ะ
คุณยายก็เป็นแบบ
อันนี้คือคุณยายแล้วให้คุณยายพาไปดูนะคะ
เป็นนึงค่ะเด็ก
สู้สู้ <laughs> คุณยายสู้สู้
ไปเดินไป ซ่าเดินมา
คุณยายสู้สู้
อันนี้กระท่อมกินข้าวของคุณยายนะคะเนี่ยดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างในสวนคุณยายเนี่ย
มี
ฝรั่งไปยังนู้นฝรั่งมะกอกแล้ว
มีต้นไม้ด้วยนะ มีพริกด้วย
อันนี้
เอาไม่กวาดมาสิลูก
อันนี้มีพริกด้วย
มีพริกด้วย
มีต้นทุเรียนด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ มีพริกสีส้มมีพริกสีแดงพริกสีแดงพริกสีเขียว
อ่า ไปดูอย่างอื่นสิ ไหนมีอะไรบ้าง อ่า หนูนำ หนูนำแม่ไปเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อืม ต้นไม้นี่เป็นสา
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย
หอม
เนี่ย ต้นทุเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ต้องทุเรียนค่ะ
เนี่ย ต้นทุเรียนนะเนี่ย
ต้นทุเรียนทุเรียนมัน
ไม่ใช่ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยค่ะ เขาเรียกว่าต้นกล้วย
ต้อง อันนี้ต้นกล้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปหาต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวอยู่นู้น อยู่ฝั่ง
เดี๋ยวพี่ก็จะพาไป
ฝั่งข้างหน้าถนนดูซิมันมีอะไรไอ้ซ่าอันนี้พริกไทยทำไมต้นโตจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็ ใช่เหรอต้นสูงไหม
ไอ้ซ่าดูสิ ขายได้ไหมเนี่ยพริกไทยเนี่ย
ถ่ายได้อยู่
อ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีมะกอกด้วยอ่ะ มะกอกน้ำอ่ะ
นี่นะคะตรงก็เป็นสาเหตุมาก่อนนะคะ แต่ว่าตรงนี้มีมีมีกระทำทรายจ๋าเลยค่ะ
ค่ะ ไหนมะกอกเป็นแบบไหนดูสิ
นี่ค่ะ
อืม เปรี้ยวไหมคะ
อืมแบบน่า
มะกอกอันนี้เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวนะ
อืม
เปรี้ยวหวงแต่พี่ชอบกิน มะม่วงเหลือง
มะม่วงเหลือง มะม่วงก็เราก็มีนะ แต่ว่ามันยังไม่สุกนะคะ มีฝรั่งด้วยเนี่ย
อันนี้
ส่วนคุณยายมีป่าข้าวโพด เพิ่งเก็บข้าวโพดไปนะคะเนี่ย
ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง
ไปดูต้นทุเรียน ทุเรียนต้นใหญ่หน่อยสิ มาพี่อุซ่าพามาแล้ว ดูต้นทุเรียนต้นใหญ่หน่อยสิคะ เดินไป let's go
อันนี้ต้องอะไรคะ
อันนี้ต้นกล้วยค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ต้นกล้วยนั่นแหละ
อ๋ออ๋อทำไมต้องกล้วยไม่ขาด
แล้วหนูก็ลองฉีกซิมันขาดไหม
อืม เอ๊ะ
เฮ้ย ไป ดูไปดู ไปดูทุเรียน ต้นทุเรียนต้นใหญ่ของคุณยายสิ
มันนานเกินไปนะคะ
มาดูสิ มีต้นเงาะด้วย อันนี้ที่สวนคุณยายนะคะห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโล
พี่เห็นเหมือนผีอ่ะ พี่เห็นเหมือนเลยนะ
มีต้นทุเรียนต้นใหญ่ ค่ะ มีต้นมะนาวด้วยค่ะ มีเยอะแยะเลย
ต้นมะนาว แต่พอขึ้น เจ็บมือจัง เจ็บมือมากนะคะคุณผู้ชมพี่ตีตรงรองเท้าอ่ะ
โอ้ นี่มีขิงข่าตะไคร้ มีเยอะแยะเลยนะคะ เอาพาไปดูต้นเงาะสิ
หัวจะต้องงออยู่ไกลแม่ อ๋อต้องงอนิ้ว ตามมาค่ะพี่เราไปไปไปดูต้องงออยู่กับย่าวันนั้นค่ะ
โอ้ มีต้นทุเรียน ใหญ่ มีต้นเงาะ มีมะม่วงด้วยนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือน้ำบาดาลนะคะเนี่ย
นั่งไปค่ะ
เนี่ย น้ำบาดาล
กลัวอย่างพี่กลัวค่ะ
เนี่ย ดูแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
อืมนะคะ
นี่ค่ะ มีต้นเงาะด้วย มี มีกล้วย กล้วยไข่ด้วยนะคะ
ถ้าปีนถ้าปีนถ้าปีนขึ้นไปตรงตรงง้อ ตายแหละ
ตายไหม ตายอย่างนี้เลยเหรอคะ <laughs> ไป let's go ไป ไปกันเลย
อะไรเนี่ยอะไรอยู่ในตูดพี่เนี่ย อะไร
อันนี้ก็คือไฟนะคะ ไฟ มีไฟด้วยนะคะ
ไหว
พิซซ่ามาทางนี้ นี่คือขนุน ขนุนทองประเสริฐของคุณยาย ขายได้แต่ขนุนอ่อนอยู่เลยนะคะ อันนี้กำลังปลูกใหม่ประมาณหนึ่งร้อยต้น นะคะ มีแต่ขนุนอ่อนทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย
แกะสองชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะส้ม
ไหนไปดูสิ ข้างในมีอะไรบ้าง
อันนี้ส้มคือส้มนะคะ
ค่ะ ไปดูสิ
พี่นำไป
อันนี้มีต้น เขาเรียกว่า ต้นถั่วพูเนี่ย
รอพี่ไปรอน้องพี่นะ
ต้นถั่วพูก็มี เยอะแยะเลย สวนคุณยายเนี่ย
มาค่ะน้องมาแล้วค่ะ
น่า อันนี้สอง วันนี้สองพี่น้อง แม่พามา วันนี้วันหยุด
น้องพี่มีนดี
เมื่อพามาเที่ยวสวนคุณยายนะคะ อันนี้คือขนุนที่คุณยายขนุนแก่นะคะ ขนุนทองประเสริฐปีนี้ยังไม่ค่อยดกแล้วก็
ข้างบนนี้ขนมเต็มเลยนะคะ
ขายออกไม่ได้ ขายออกยากด้วยเพราะว่าโควิด
โควิดโควิด โควิด
มีไร่ข้าวโพดของคุณยายด้วย
โควิด น้องคะที่พาดูขนมตรงนี้
อ่าไปตามพี่อุซ่าไปค่ะ
และพี่เดินพี่ก็เจออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมดูที่
เดินอะไรอย่างนั้นคะ
อันนี้โต๊ะขนมใหญ่มากเลย
อร่อยไหมคะขนมคุณยายเนี่ย
ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ใหญ่มากแล้วอร่อยไหมคะ
แหลมด้วยไม่อร่อย
ไม่อร่อยไงหนูเคยกินไหมอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
แล้วทำไมหนูไม่กินล่ะ
อืม
อ่า bye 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 ท่านผู้ชมก่อน อันนี้น้องนะคะ เล่นแต่ไม้
บายบาย
bye bye อย่าลืมกดติดตาม
เย้ กดติดตามช่องดุงกุ้งกิ้ง
มาช่องพี่เอลซ่ากับน้อง น้องอะไรคะ
น้อย
น้องไอพอดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายคลิปวิดีโอไล่กินนะคะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย